ยูตะกับเพื่อนน้อยหอยสังข์ ตอน ความลับแห่งเปลือกหอย หลังจากเหตุการณ์พายุใหญ่ ยูตะและเพื่อนน้อยหอยสังข์ก็กลายเป็นที่รักและเป็นความหวังของหมู่บ้าน ยูตะยังคงดูแลเพื่อนน้อยของเขาเป็นอย่างดี ทุกๆเช้าเขาจะนำหอยสังมาล้างทำความสะอาดอย่างเบามือ <laughs> และพามันไปอาบแสงแดดอ่อนๆ ริมชายหาด <laughs> ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็รู้สึกผูกพันกับหอยสังตัวนี้ เพราะมันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งและความสงบสุข วันหนึ่ง ขณะที่ยูตะกำลังทำความสะอาดหอยสัง <laughs> เขาก็สังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ มีจุดเล็กๆ สีขาวใสหลายจุดปรากฏอยู่ภายในเปลือกหอย เมื่อมองใกล้ๆ ยูตะก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ คุณแม่ครับ มาดูนี่สิ ยูตะตะโกนเรียกคุณแม่ด้วยความตื่นเต้น คุณแม่เดินเข้ามาดูและอดทึ่งไม่ได้ โอ้โห ยูตะ ดูเหมือนว่าหอยสังกำลังจะออกไข่นะลูก <laughs> ไข่หอยสังเล็กจิ๋วใสราวกับคริสตัล เรียงตัวกันอย่างสวยงามอยู่ภายในเปลือกหอย มันเปล่งประกายระยิบระยับเมื่อต้องแสงอาทิตย์อ่อนๆ ยูตะรู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก ไม่เคยมีใครในหมู่บ้านเคยเห็นหอยสังออกไข่มาก่อน ข่าวการออกไข่ของเพื่อนน้อยหอยสังแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านต่างพากันมามุงดูด้วยความสนใจ <laughs> พวกเขาเชื่อว่านี่เป็นสัญญาณที่ดี เป็นพรจากทะเลที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์และความสงบสุขที่กำลังจะมาถึง ทุกคนในหมู่บ้านต่างช่วยกันดูแลและลุ้นไปพร้อมกับยูตะ <laughs> พวกเขาเฝ้ารอคอยวันที่ลูกหอยสังตัวน้อยจะฟักออกมา <laughs> ราวกับว่ากำลังเฝ้ารอสมาชิกใหม่ของครอบครัวใหญ่ในหมู่บ้านเลยทีเดียว ยูตะรู้สึกภาคภูมิใจและมีความสุขมากที่หอยสังของเขานำความสุขและความหวังมาสู่ทุกคนได้ขนาดนี้